สัมผัสแล้วนะ ปีนี้ครั้งแรก อืม แต่ตรงนี้มีนมเลย รอบนู้นเรากิน อาหารในป่า อันนี้ก็จะกินอาหารบนเขา นี่ค่ะให้ดูนะ เมื่อกี้ไปหลงทางมาหน่อยนึง ขับรถถอยหลังกลับแล้ว ไปต่อค่ะ มีแดด มีแดดก็โอเค มันไม่ หนาว เท่าไหร่ ดูลำบากเหมือนกันนะ แต่รอบนู้นลำบากกว่าเพราะว่า มันตกหนักมากนะ ที่ลงไปเกือบถึงหัวเข่า อันนี้ยังไม่เท่าไหร่ นิดหน่อยนิดหน่อย โอเค สวยเนอะมาฝากกันที่ อ้าวหลุด ร้านอยู่นั่น เห็นไหม ร้านอาหาร ปีที่แล้วที่เรามา เขาปิดไง เพราะว่ามันโควิดอยู่ ตอนนี้เปิดแล้วค่ะ โอเค ทำอะไรลูกฮะ วิ่งอ้อมป่าไปรอบนึง เออ หมายถึงมาเลยนี่นะ โอ้ย ไปมันไม่ไหวแล้วลูก มันไม่หมดแรงแล้ว โอ้ ยิ่งสูงยิ่งหนาว หิมะยิ่งท่วม อ๋อ เหน่ ไม่แค่นี้หก ปล่อยไปกัน แค่เรียกลงมา นะ Komm Komm mal her. Nennen wir zusammen. Komm. Hallo. Komm hierher. มาเลนี่ มาเลนี่ล่าสัตว์ มาเลนี่ล่าสัตว์ <laughs> เย่เย่ komm ข้าเชียงคาน ข้าเชียงคานถลกนางวันเอามาหมดแล้ว <laughs> ไป ไป จะหายวับอีก อ๋อ โอ้โห ตั้งแต่ขับรถขึ้นมา นางร้องงี้ตลอด เห็นหิมะไม่ได้เลย ชอบจริงๆ ไหนจะดูวิวด้านนี้นะคะ เขาสลับซับซ้อน เขาต้องบอก castle นี้มีป่าที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป สวยไหม อิ่มอ่ะ แน่นท้องเดินไม่ไหว สวยงามนะคะ ธรรมชาติรังสรรค์ อันนี้มันของแน่นอนอยู่ละ เพราะไม่มีใครทำได้ <laughs> นอกจากธรรมชาติ เดี๋ยวให้ดู ก็จะเป็นเมืองนะ ที่บ้านเรามันจะตกกระปิดกระปอยอะ แล้วก็หายไป ยังไม่ถึงเวลาของมัน แต่วันนี้โอ้โหนี่บอกตรงสวยมากวิวนี้ เดี๋ยวถ่ายรูป